สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์เหมยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหมยมีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันค่ะมานำเสนอนะคะ เปิดโปรใหม่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถนะคะ ที่จะใช้เดินทางกลับบ้านนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ จะเป็นคันนี้เลยค่ะนิสสันโนตนะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาเขาจะอยู่แค่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้ามีฐานเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็สามารถออกรถคนเดียวได้แล้วนะคะ ค่างวดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดตลอดสัญญาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันค่ะ สำหรับภายในของเขานะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็น multifunction นะคะ ลูกค้าหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อเอ่อการฟังก์ชันการโทรได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวแอร์นะคะจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เบาะหนังค่ะ ไมล์น้อย และโปรโมชั่นนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้ที่กำลังจะเข้ามาถึงนะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ มีสลิปเงินเดือน มีประกันสังคมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะรับเป็นส่วนลด สองหมื่น บาท หรือว่าเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ สองพัน บาท หก เดือนนะคะ ลูกค้า หรือว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ มีประวัติการผ่อนสินเชื่อมาแล้วเกินปีนะคะ ลูกค้าก็ลูกค้าก็สามารถรับโปรตัวนี้ไปได้เหมือนกันค่ะ